بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนดนะครับให้ ผมนะครับให้พี่น้องเองนะครับได้มา เรียนรู้กันนะครับในเรื่องราวของหลักเกณฑ์หลักการของ ศาสนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรื่องที่มีความสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอะกีดะห์หลักการความเชื่อนะครับซึ่ง ถือเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญ มากที่สุดนะครับในหลักการของ อัลอิสลามนะครับ พี่น้องครับและวันนี้เองอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรานั้นก็จะได้ขึ้นสู่ บทเรียนใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเราเองเนี่ยนะครับได้พูดคุยกันนะครับ ถึงรากฐาน3ประการนะเราเองนะครับคุยประการแรกเนี่ย จบเป็นที่เรียบร้อยนะประการแรกเนี่ยอันอัสลุนอวัน รากฐานประการที่1มะอาริฟะตุลลอฮ์การรู้จักกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเองเนี่ยนะครับก็ได้เรียนได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ ต่อมานะครับพี่น้องครับนั่นก็คืออันอัสลุสซานี รากฐานประการที่สองมะอาริฟะตุดีนินอิสลาม การรู้จักนะการทำความรู้จักกับ อันอิสลามรู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแล้วนะครับคราวนี้มาทำความรู้จักกับอันอิสลาม เพราะบางคนเนี่ยพี่น้อง รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่รู้จักอิสลามเนี่ยมีไหม มี นะครับมุชริกีนในอดีตพี่น้อง รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขานั้นไม่รู้จักกับ อันอิสลามไม่รู้จักกับศาสนาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้นำมา หรือบางคนนะครับรู้จักกับอิสลาม นะเคยได้ยินว่าอิสลามเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่รู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมไม่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องเมื่อรู้จักอัลลอฮ์เนี่ยนะจะต้องรู้จักอันอิสลามเมื่อรู้จักอันอิสลามจะต้องรู้จักกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นรากฐานที่ไม่สามารถขาด รากฐานหนึ่งรากฐานใด ไปได้นะครับ ประการที่สองนะครับนั่นก็คืออัลอัศลุซานีรากฐานที่สองมะอาริฟะตุดีนินอิสลามบิลอะดิลละห์ การรู้จักกับอันอิสลามนะศาสนาอิสลามเนี่ยด้วยกับ หลักฐานนะครับไม่ใช่รู้แบบเลื่อนลอยนะไม่ใช่รู้แบบเดาสุ่มรู้แบบคาดคะเนรู้แบบผ่านๆไม่ใช่พี่น้องเป็นการรู้ แบบหลักฐานนะครับ จากประโยคนี้นะครับท่านเชคฟาวซานได้อธิบายว่าไง ได้อธิบายว่าหลังจากที่ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบ ได้เสร็จสิ้น การแจกแจงใน การทำความรู้จักกับรากฐานแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นั่นก็คือมะอาริฟะตุลลอฮ์การรู้จักกับอัลลอฮ์บินอะดิลละห์ได้กับ หลักฐานต่างๆนะครับ ท่านเองเนี่ยนะครับก็ได้มาสู่รากฐานประการที่สองนั่นก็คือ มะอาริฟะตุดีนินอิสลามบินอะดิลละห์ การรู้จัก กับอันอิสลามด้วยกับ หลักฐาน ฟะกอลอัลอัศลุซานี ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยนะได้กล่าวบอกว่า รากฐานประการที่สองมะอาริฟะตุดีนินอิสลามบินอะดิลละห์การรู้จักกับศาสนาอันอิสลามโดยกับหลักฐาน หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยนะก็จะได้ เขาเรียกว่าอธิบายขยายความนะครับกับคำคำนี้เนี่ย หลังจากนี้ นะแต่ท่านเชคซอเลห์ฟาวซานเนี่ย ได้ทำการอธิบายไว้ก่อนนะครับบอกว่าวะกอลูฮูมะอาริฟะตุดีนินอิสลามและคำของเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบที่บอกว่ามะริฟะตุดีนินอิสลามเนี่ยนะมันหมายถึง อัดดีนุยูรอดุบิฮิตออะห์ นะ ดีนในที่นี้เนี่ยนะครับหมายถึงอัตตออะห์ การ เชื่อฟัง นะคำว่าดีนเนี่ยพี่น้องหมายถึงการเชื่อฟังนั่นก็คือเชื่อฟัง ในสิ่งที่ถูกสั่งใช้ เชื่อฟังนะครับด้วยกับการทำในสิ่งที่ถูกสั่งใช้และเชื่อฟังด้วยกับการทิ้งในสิ่งที่ถูกห้าม นี่คือความหมายของอัดดีนพี่น้อง นี่คือความหมายของ อัดดีน นะครับ จะต้องเชื่อฟังด้วยกับการทำในสิ่งที่ใช้สิ่งที่ถูกสั่งใช้และทิ้งในสิ่งที่ถูกห้าม ถ้าทำในสิ่งที่ถูกสั่งใช้เนี่ย แต่ไอ้คำสั่งห้ามเนี่ยเรา ยังทิ้งไม่ได้เนี่ย อันนี้เนี่ยไม่เรียกเชื่อฟัง นะครับ หรือนะครับเชื่อฟังหรือคำว่าอัดดีนเนี่ยในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยพี่น้อง นั่นก็คืออันฮิซาบ นะ การ คิดบัญชี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์อายะห์ที่4นะครับบอกว่าไง มาลิกิเยามิดดีน ผู้ทรงอำนาจเด็ดขาดนะในวันแห่งการตอบแทนวันแห่งการ คิดบัญชี หรือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้เนี่ยนะครับบอกว่าวะมาอัดรอกะมายามุดดีนและอะไรล่ะที่ทำให้เจ้ารู้ว่ายามุดดีนเนี่ยมันคืออะไร ซุมมามาอัดรอกะมายามุดดีนแล้วอะไรกันที่ทำให้เจ้ารู้ว่า ยามุดดีนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อัลลอฮ์ อธิบายต่อว่าไง ยามลาตัมลิกุนัฟซุนลินัฟซินชัยอะ ยามุดดีนเนี่ยนะมันเป็นวันที่ชีวิตหนึ่งไม่มีสิทธิ์ช่วยเหลืออีกชีวิตได้ วัลอัมรุยามะอีซิวัลอัมรุยามะอีซินลิลลาห์ และกิจการทั้งหลายในวันนั้นเนี่ยเป็นของ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ดีนเนี่ยนะครับมีหลายความหมาย นะในความหมายที่เรานั้นจะสื่อกันเนี่ยพี่น้อง นั่นก็คืออัตตออะห์ นะหรืออันอิสลามหรืออันอิสติสลามเนี่ยพี่น้องนี่คือความหมายของอัดดีนเดี๋ยวเรานั้นได้มาว่ากันนะครับหลังจากนี้กันต่อนะครับ วะกอลูฮูบินอาดิลละห์และคำกล่าวของท่านเชค มุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบที่บอกว่าจะต้องรู้จักเรื่องนี้เนี่ยนะด้วยกับหลักฐานเนี่ยนะครับหมายถึงว่ารู้จักกับอันอิสลามเนี่ยลาตะกูนุบิตตักลีดรู้จักนะด้วยกับการที่ไม่ใช่เป็นการตามอย่าง หูหนวกตาบอด เอาตะกูนุบิตตะคอรุส มินอินดิลละห์ หรือ รู้โดยกับการคาดเดา ที่มันเกิดขึ้นแก่ ผู้คน อัดดีนุลาบุดดะละฮูมินอะดิลละติ มินัลกิตาบิวัสซุนนะห์ ศาสนานั้นจำเป็น แก่มันเนี่ยนะที่จะต้องมีหลักฐาน นะและหลักฐานในหลักการของอัลอิสลามเนี่ยพี่น้องก็เป็นหลักฐานจากกีตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเขาบอกว่ายังไง ส่วน คนที่เขานั้นเนี่ยนะไม่รู้จักศาสนาของเขา หมายถึงว่า คนเขาทำอะไรก็ทำตามกันนะคล้อยตามกันนะครับไม่มีความคิดเป็นของตนเอง เมื่อคนเหล่านี้เนี่ยนะครับถูกถามในหลุมกูโบร เขานั้นก็จะกล่าวว่ายังไงว่าอะไรคือศาสนาของท่านเนี่ย นะเมื่อมีมาเลกามาถามเนี่ยว่าอะไรกันคือศาสนาของท่านเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยที่ว่า ตามยังไม่ลืมหูลืมตานะเขาว่าอะไรกันก็ว่ากันแบบนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยนะเมื่อถูกถามเนี่ยนะครับในหลุมกูโบรเนี่ยจะตอบว่าไงฮาฮาลาอัดรีเอออเอออฉันเนี่ยไม่รู้ ซามิอะตุนนาซุยากูลูนะชัยอันฟะกุนตุ ฉันเนี่ยนะได้ยินผู้คนเขาว่ากันยังไง ฉันเนี่ยก็ว่ากันแบบนั้น นะคือ ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้ศึกษานะครับ ไม่ได้ แสวงหาสิ่งที่เป็นหลักฐานสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจำเป็นต่อมนุษย์นะที่เขาเนี่ยจะต้องรู้จักกับศาสนาของเขา ด้วยกับหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเขานั้นจะไม่สามารถที่จะรู้จักกับศาสนานี้ได้ นอกจากจะต้องอาศัยการ เรียนรู้เท่านั้น นะครับ แล้วท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยนะอธิบายต่อว่าไงนะบอกว่า ฮุวัลอิสติสลามุละฮูบิตเตาฮีด อันอิสลามเนี่ยนะหมายถึงการยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการให้เอกภาพต่อพระองค์ วันอินกิยาดุละฮูบิตตออะห์ การยอมจำนนอย่างเต็มใจด้วยกับการเชื่อฟังต่อพระองค์ วันบารออะตุมินัชชิรกิวะอะฮลิ และการตีตัวออกห่างจากชีริก และ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของ ชีริก พี่น้องครับ เชค ฟาวซานเนี่ยอธิบายว่ายังไงฟันอิสลามุฮุวะอิสลามุลวะจฮิวัลกัสดิวันนียะติละ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะอันอิสลามนะครับ จึงหมายถึงการมอบหรือการจำนนอย่างเต็มใจ นะ การมอบเป้าหมายความตั้งใจเจตนาเนี่ย ให้แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียง ผู้เดียว เช่นที่พระองค์เนี่ยนะครับได้ตรัสเอาไว้บอกว่าวะมันอัฮซะนุดีนัน มิมมันอัสลามะวะญะฮะฮูลิลละห์ จะมีผู้ใดกันที่จะมีศาสนาเนี่ยนะดีไปมากกว่าผู้ที่ มอบใบหน้าของเขาเนี่ยให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบใบหน้านี่พี่น้องไม่ได้หมายความว่า ถอดใบหน้าไปให้กับอัลลอฮ์ไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงการผินสู่การมุ่งสู่การยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวะมุฮซินุนในขณะที่เขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นมุฮซินเป็นคนดีวัตตะบะมิลละตะอิบรอฮีมะฮะนีฟา และเขานั้นก็ได้ปฏิบัติตามศาสนาแนวทางของ ท่านนบีอิบรอฮีม หรือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ได้กล่าวว่าบาลามันอัสลามะวะญะฮูลิลลาห์ หาใช่เช่นนั้นไหมนะผู้ที่เขานั้นเนี่ยนะมอบใบหน้าของเขาให้แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงนะครับ เขานั้นเนี่ยนะได้ทำให้การงานของเขาเนี่ยได้บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวนะครับและเชื่อฟังพระองค์ มีความปรารถนากับพระองค์มีความรักนะครับ กับพระองค์นะหมายถึงรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเราเนี่ยพี่น้องเวลาปรารถนาอะไรรักใครนะครับ พอ คนคนนั้นเนี่ยนะถูกใช้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยพี่น้องเขานั้นก็ ย่อมทำตาม เช่นเดียวกันนะครับ การ ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันหมายถึงการที่เรานั้นจะต้องทำอามัลอิบาดะห์ของเราให้มันมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์นะครับยอมจำนนอย่างเต็มใจจริงๆกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งใช้และ สิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้าม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เนื้อหาสาระในตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเนื้อหาในตอนหน้านะครับเราเองก็จะได้มาเรียนรู้กันต่อนะครับถึงคำนิยามของอัลอิสลามกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษ บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน